สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 4SPORT วันนี้ครับสำหรับแฟนบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเรามีโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่ที่จะลงฟาดแข่งกันแบบดุเดือดตลอดค่ำคืนนี้แต่ละคู่จะเต็มให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันจนถึงดึกมาดูกันเลยครับว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นกันที่ 2 คู่แรกในเวลา 0:45 น.คู่แรกคลับบรูซจากเบลเยียมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมแกร่งจากอังกฤษคู่นี้ถือว่าน่าสนใจเพราะทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มที่ดี และนักเตะคุณภาพแฟนบอลต้องรอดูว่าผู้มาเยือนจะสามารถคว้าชัยได้หรือเจ้าบ้าน จะใช้ความได้เปรียบคว้าชัยไปได้ต่อมาเป็นคู่ของชัคตาร์โดเนตทีมดังจากยูเครนพบกับยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ต้องบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป จากนั้นในเวลา 3 นาฬิกาจะเป็นเวลาที่แฟนบอลต้องจับตามองกันเลยครับ เพราะมีบิ๊กแมตช์หลายคู่เริ่มจากสปาร์ตาปรากจากสาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านเจอกับแบรสทีมดังจากฝรั่งเศส ทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มการเล่นที่ดุดัน เป็นอีกคู่ที่น่าติดตาม ตามมาด้วยสตุตการ์ดทีมแกร่งจากเยอรมัน จะปะทะกับอตาลันตาจากอิตาลีคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการพบกันของสองลีกใหญ่ ในยุโรป และยังมีอีกคู่ที่ทุกคนรอคอย PSG ทีมแกร่งจากฝรั่งเศส จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดจากสเปน ซึ่งเป็นการปะทะกันของสองทีมยักษ์ใหญ่ที่น่าตื่นเต้นแน่นอน คู่ถัดไปครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของสองลีกใหญ่แฟนบอลต้องลุ้นกันว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยอีกคู่หนึ่ง ที่น่าติดตามคือเฟเยนูร์ดจากเนเธอร์แลนด์พบกับซาบวกจากออสเตรียคู่นี้เป็นการเจอกันของสองทีมที่มีฟอร์มดีและเล่นได้เหนียวแน่น ไม่เพียงเท่านี้ยังมีบาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากเยอรมันเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสคู่นี้บอกเลยว่าแฟนๆเสือใต้ ต้องรอลุ้นว่าพวกเขาจะรักษามาตรฐานการเล่นในบ้านไว้ได้หรือไม่สุดท้ายปิดท้ายด้วยเรดสตาร์เบลเกรดจากเซอร์เบียจะเปิดสนามดวลกับบาร์เซโลนาทีมแกร่งจากสเปน ซึ่งบาร์เซโลนาต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบดังนั้นคู่นี้แฟนบอลห้ามพลาดจริงๆ ครับ สรุปแล้วคืนนี้เรามีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 9 คู่แบบจุใจแฟนบอลเตรียมตัวเชียร์ทีมโปรดกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องโฟของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลจากทั่วโลกขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ